ว้าว
ขอไม่เอาไปสีฟ้าขาวกับเป็นสีชมพูไม่เอาสีฟ้าขาวสีชมพูเขียวนะ
โอเค ไหวไหม
ไว้
โอ้ยไอตอนลงอ่ะโคตร
เอาอีกเหรอ
สีเขียวต่อไม่สีเขียว
เอาเปลี่ยนสีดิ
เขียวขาวไงสีเขียว
นี่ก็มีฟ้าแล้วมีม่วงอ่ะ
สองอันนี้ผมไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ดูเสียว
เด็กๆเขาเล่นกัน
เอาม่วงฟ้าเลย
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วย ไปอันนี้ไป อันนี้ก่อนอันนี้นี่
ต้องเอาทุกอย่าง
เฮ้ยนั่นไงผมไม่เอาสองอย่างพอ
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ยน่าเสียวโอ้ยดูเสียวค่ะหน้าพี่ของคนที่สองมั่ง
เฮ้ย สีเขียวนี่ไง ว่างไง
เล่นไหมครับ
ว่างไหมครับ
เล่นนะเล่นได้ครับมา
โอเค
เอาดูสีเขียวมา
ไปใคร
สีไปดิ
ใครก่อน ใครจะไปก่อน
ไปสีไป
ไปไปก่อน
ให้ไปก่อน
ไป
กอดอกไว้เหมือนเดิมนอนช้าๆนั่ง
วู้ฮู้มันเป็นลงไหนวะเนี่ย
สีเขียว
อ๋อ โอ้ งอเป็นงูเลยนะ เอายัง เอานะนะครับทุกคน โอ้โหโอ้โอ้โอ้
เร็วอันนี้อันนี้ก็อันนี้เราเล่นแนวสีส้มมัน
โอ้ โคตรไวเลย
สีส้มนี่เรา มันมีหยุดตอนนึงใช่ไหม?